สวัสดีครับ วันนี้ผมมีคาถาไล่ผีสั้นๆนะครับ บางคนเดินทางไปต่างจังหวัดหรืออยู่ในที่เปลี่ยวเนี่ย นึกคาถาอะไรยาวๆไม่ออก หรืออาจจะทำไม่ถูกนะครับว่าจะต้องทำอย่างไร วันนี้ผมมีคาถาที่สั้นๆจำง่าย ท่องบทใดบทหนึ่งก็ได้ ท่องไปเรื่อยๆ เมื่อมีการจิตตก หรืออยู่ในที่ที่เราหวาดกลัวนะครับคาถาแรกนะครับ นะโมพุทธายะ ให้สวดสามจบหรือเก้าจบ หรือจะท่องวนไปวนมาก็ได้นะครับ นะโมพุทธายะ สั้นๆแค่นี้นะครับ บทที่สอง พุทโธ ธัมโม สังโฆ ให้ภาวนาในใจต่อเนื่อง เวลารู้สึกกลัวหรืออยู่ในที่เปลี่ยวนะครับ พุทโธ ธัมโม สังโฆ ท่องไปเรื่อยๆ ใจจะค่อยๆสงบนิ่ง และสุดท้ายความกลัวก็จะค่อยๆหายไปนะครับ คาถาที่สาม นะมะพะทะ ให้ท่องวนไปเรื่อยๆเหมือนกันนะครับ นี่คือคาถาหัวใจของพระเจ้าห้าพระองค์ ใช้ป้องกันสิ่งไม่ดี สิ่งที่มองไม่เห็นนะครับ สั้นๆ มีแค่นี้นะครับ ไม่ต้องจำบทยาว เพียงเท่านี้นะครับ ก็จะทำให้ใจเราค่อยๆนิ่งสงบได้ ให้เลือกเอาบทใดบทหนึ่งก็ได้นะครับ อันดับแรกนะครับ ให้พยายามตั้งสติ ไม่ต้องหวาดกลัวนะครับ ให้หลับตาหรือลืมตา ภาวนาในใจ หรือจะออกเสียงเบาๆก็ได้ คาถาสั้นๆเหล่านี้ เน้นในการเรียกสติและพลังใจ เชื่อว่าจะทำให้สิ่งไม่ดี หรือสิ่งที่มองไม่เห็นค่อยๆหายไป กับผมขอให้เพื่อนๆพบเจอแต่ความสุข พ้นจากความทุกข์ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ